สวัสดีครับ วันนี้จะมาแกะ Acrylic stand อีกแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของ Dark Magician Girl นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของ ภาค Dark Side of Dimension นะครับ การประกอบก็จะมีประมาณนี้นะ โอเค เรามาเริ่มแกะกันเลยนะครับ คุณภาพของ Acrylic มันก็โอเคนะครับ เดี๋ยวจะลองเทียบให้ดูด้วยนะกับตัวเดิมนะ ทำ Dark Mage ตัวเดิม ว้าว น่ารักมาก โอเค ก็จะมาเริ่มแกะกันก่อน สำหรับใครที่ถามขนาดนะ ก็ประมาณไม่ใหญ่ไม่เล็กนะ ลองเทียบกับ Playmat ดูก็พอจะประมาณนี้นะ ถือว่าไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ แต่ว่าตัวนี้ภาพโฆษณา ทำออกมาสวยนะ โอเค เมื่อกี้เขาใส่ไงนะ กลางตรงนี้ จะใส่ไม่ถูกหรือเปล่า เอาถูกละ โอเค เราใส่กลับด้าน เดี๋ยวนะ ก็ใส่ถูกแล้วนี่หว่า ใส่ผิด โอเค ด้านนี้ โอเค ถูกละ ปึ๊บ ขาครับ ผมว่าจะใส่ไม่ยากนะ แต่คืองงๆ โอเค เสร็จแล้ว ก็โดยรวมก็ถือว่า สวยงามนะครับ ตามสไตล์ของ Acrylic ของยูกิเนาะ ใครที่สนใจก็ลองหาซื้อกันได้นะครับ ตอนนี้ยังมีอยู่ แต่ว่ามันจะออกแบบหลวมๆหน่อยนะ ตอนเนี้ย แต่ก็สวยดีครับ โอเค คลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ ไว้มีอะไรมาแกะอีกนะ บ๊ายบายครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ